มีเซ็กซ์แบบป้องกันใส่ถุงยางตลอดนะคะ
อืม อืม
ถ้าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยเนี่ยจะเสี่ยงอะไรไหมคะ
มันก็มีความเสี่ยงแบบทวีคูณนึกออกไหมการใส่ถุงยางอนามัยค่ะมันป้องกันได้แต่ตรงแท่งมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงพวกแบบบริเวณหัวหน่าวนะคะหรือบริเวณตรงไข่อะไรพวกเนี้ยซึ่งบางทีอ่ะมันก็มีรอยโรคที่มันทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกันนะคะ
อืม อา ค่ะ
ก็คืออันนี้ต้องขอชื่นชมว่าใส่ถุงยางตลอดนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะนะเพราะว่าคือมันป้องกันนอกจากจะป้องกันในเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วนะคะก็ยังป้องกันในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ 100% นะคะแต่ว่าก็ดีกว่าที่เราไม่ใส่ไม่ป้องกันเลยนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของเปลี่ยนคู่นอนบ่อยนะคะคือถามว่าการที่เรามีคู่นอนคนเดียวที่เรารู้จักเนาะหมายถึงว่าแบบคนเดียวเนี่ยกับเราอย่างเงี้ยค่ะโอเคมันมีโอกาสที่จะติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยน้อย
ค่ะ ค่ะ
คือหมายถึงว่าเพราะเรารู้จักกันแล้วอะไรเงี้ยถูกไหมแต่เวลาการเราที่เปลี่ยนคู่นอนนะคะเราไม่รู้หรอกว่าคนนี้คนที่หนึ่งที่เราเจอเป็นยังไงคนที่สองที่เราเจอเป็นยังไงคนที่สามที่เราเจอเป็นยังไงก็คือหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยที่มาเจอเราอะค่ะมันก็มีโอกาสที่เขาอาจจะมีเชื้ออะไรใดๆโดยที่เราไม่ได้รู้แล้วก่อนที่เราจะมีเซ็กส์อะเราไม่ได้ไปเจาะเลือดเขาทุกคนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอะมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันในการเปลี่ยนคู่นอนนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่จะมาเจอเราในแต่ละวันน่ะมันหรือในแต่ละครั้งอะค่ะเขามีความเสี่ยงมากแค่ไหนหรือก่อนที่เขาจะมาเจอเราเนี่ยเขาก็ไปเจอคนอื่นมาด้วยหรือเปล่ามันก็มีความเสี่ยงแบบทวีคูณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะ
อา อืม อืม อืม
มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะแต่ก็ต้องป้องกันค่ะอย่างที่บอกใส่ถุงยางอนามัยอะค่ะป้องกันนะคะดีที่สุดนะคะเนาะแล้วก็แต่ว่าอย่างที่บอกคือการใส่ถุงยางอนามัยค่ะมันป้องกันได้แต่ตรงแท่งมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงพวกแบบบริเวณหัวหน่าวนะคะหรือบริเวณตรงไข่อะไรพวกเนี้ยซึ่งบางทีอ่ะมันก็มีรอยโรคที่มันทำให้ติดเชื้อได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อืม
มันไม่สามารถจะป้องกันได้เพราะว่ามันป้องกันแค่ตรงแท่งนะแต่ว่าที่เราแบบ X กันเนี่ย มันก็สัมผัสตรงไข่ตรงหัวหน่าวอะไรพวกเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราดูนะถ้าเราได้เห็นว่า ก่อนที่เราจะ X กันเนี่ยมันมี
อืม
ลักษณะผิดปกติอย่างเช่นมีตุ่มน้ำอะไรผิดปกติและมันดูแบบเอ้ยทำไมมันมีแผลมีบาดแผลอะไรตรงแบบ
ค่ะ เออ
รอบนอกอะไรเงี้ยเราอาจจะเลี่ยงนะหมอว่าเพราะว่าคือการใส่ถุงยางอนามัยอ่ะมันป้องกัน
ค่ะ
ลักษณะแผลตรงบริเวณหัวหน่าวหรือตรงไข่ตรงขาหนีบอะไรพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะก่อนจะเอ็กกันน่ะดูนิดนึงหมอว่าดูนิดนึงแต่บางคนแบบมันไม่มีช่วงเวลาดูใช่ไหมมันแบบว่าตื่นไป
อืม <laughs> ค่ะ
มืดๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันดูไม่ทันใช่ไหมแต่ว่าก็
<chuckles>
ถ้าไม่ได้ดูจริงๆดูไม่ทันจริงๆก็โอเคใส่ถุงยางอนามัยดีกว่าไม่ใส่อยู่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการสัมผัสบริเวณที่นอกถุงยางเนี่ยมันก็ยังนำเชื้อบางอย่างได้นะคะก็ต้อง
อืม ใช่ อืมอืม
ดูหน้าไม่รู้ใจอีกแล้วกรณีนี้นะคะดูหน้าก็ไม่รู้ว่าเขามีโรคหรือเปล่าดูจู๋ก็ไม่รู้ยังจะบริเวณรอบข้างเขาอีกนะคะ
ไม่รู้ ใช่
รักคืออะไร